วันนี้มดพามาชมคลิปนี้นะคะ จะเป็นบ้านแบบสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นหลังนี้จะเป็นทรง L นะคะ ก็คือภายในเนี่ยเราจะเป็นหน้ากว้างแล้วก็ ลึกเข้ามานะคะ ตรงนี้อันดับแรกข้างหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นกระจกก็คือเป็น ตัวเด่นนะคะของมาริษาแลนด์ กระจกบานฟิก กระจกบานใหญ่ ถัดไปก็จะเป็น หน้าต่างนะคะ ก็ติดลายลูกฟัก หลังคาหลังนี้จะเป็น shingle roof นะคะ ก็มีหลายสีให้ลูกค้าเลือก นะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยลูกค้าจะเห็นว่าหลังนี้คือบ้านจะยกสูง แปดสิบ เซนนะคะ มีบันได สามขั้นนะคะ ตะแกรงเหล็กอันนี้เป็นงานเพิ่มลูกค้าสามารถสั่งทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ มดพามาชมเป็นบ้านสองห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่จากหน้าบ้านเข้าไปภายในนะคะ ระเบียงหน้าบ้านนะคะ อันนี้ระเบียงจะกว้างสองเมตรนะคะ ก็สามารถนั่งได้อย่างที่คุณพี่นั่งอยู่นะคะ อันนี้เจ้าของบ้านนะคะ ขออนุญาตแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไล่มาเลยนะคะ ตรงนี้ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์นะคะ ของหน้าต่างของมาริษาแลนด์นะคะ ก็สามารถเลือกแบบได้ ขออนุญาตข้างในนะคะ เชิญชมเลยค่ะ เข้ามาตามมาดูข้างในนะคะ ที่เห็นนี่คือตรงกลางนี่จะเป็นห้องรับแขก นะคะ ห้องรับแขก นั่งสบายๆ มีโซฟาดูทีวีนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำ ใช้ใช้อยู่จริงแล้วนะคะ อันนี้อยู่จริงแล้ว นะคะ แล้วก็เราก็จะมี เป็นเคาน์เตอร์เล็กๆให้วางสัมภาระ อันนี้คืออยู่ใช้งานจริงนะคะ ค่ะ ก็ขยับเข้ามาดูห้องนอน ห้องนี้ต้อง บอกก่อนว่าจะเป็นบ้านทรง L นะคะ ก็คือข้างหน้าจะกว้าง เจ็ด เมตร แล้วก็ลึกลงไป เก้า เมตรนะคะ เป็นทรง L เพราะว่าเราสามารถที่จะออกแบบให้พื้นที่บ้าน ได้ สมดุลกับแบบบ้านที่เรามีนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้จะมีต้นไม้ใหญ่ ทีเนี้ยต้องบอกลูกค้าอย่างนี้ค่ะ เราสามารถออกแบบให้เราอยู่ร่วมกับต้นไม้ใหญ่ได้ อยู่ยังไงเดี๋ยวค่อยไปดู มดพามาชมห้องนอนก่อน เขาขออนุญาตเข้าห้องนอนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ห้องนอนจะกว้างขนาด สามจุดห้า คูณ สองจุดห้า เมตรนะคะ พื้นที่ใช้สอยโดยรวมก็อยู่ประมาณ แปดจุดสองห้า ตารางเมตรนะคะ อันนี้ที่เห็นสายไฟเนี่ย เราเดินสายไฟไว้เพื่อรอติดตั้งแอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะขออนุญาตดู จะเป็นกระจกนะคะ บานฟิกบานใหญ่ นะคะ นี่เลยค่ะ ที่เห็น สามารถชมต้นไม้ข้างนอกได้สวยงามค่ะ นะคะ อันนี้สามารถชมได้ สวยงามอยู่นะคะ อันนี้น่าอยู่มากค่ะ รู้สึกร่มรื่นด้วย นี่ต้นไม้ใหญ่ อย่างที่มดบอกว่าเราออกแบบบ้านให้สามารถหลบหลีกต้นไม้ที่เรามีอยู่ในบ้านได้ไม่ต้องไปตัดทิ้งนะคะ อันนี้ลูกค้าออกแบบได้กับเราที่บริษัทนะคะ ต่อไปเราก็มาชมห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนที่สอง อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ นี่ค่ะ นี่ เข้ามาดูได้เลย ห้องนอนที่สองก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่รวมๆก็เกือบเก้าตารางเมตรค่ะ เนาะวางเตียงห้าฟุตหกฟุตได้ค่ะ กำลังสบายๆ แต่นี้ลูกค้าวางตัวสามฟุตนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ไม่อึดอัดเลยค่ะ นะคะ ดูได้ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่มดแจ้งไปว่า ตรงนี้หลังนี้ จะพิเศษตรงที่มีระเบียงด้านข้างบ้าน ระเบียงตรงนี้จะกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร นะคะ เราสามารถที่จะช่วงบ่ายอะค่ะ แดดจะร่ม ตรงนี้ก็พอดีเช้าเราตากผ้าเสร็จ บ่ายๆเราก็มานั่งรับ อากาศด้านหลังได้สบายๆค่ะ อันนี้จะเป็นระเบียงด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูครัวกันค่ะ ห้องครัวเราก็จะมีประตูกั้นไว้ให้แยกแยกโซนอย่างชัดเจนนะคะ เผื่อเวลาเราทำอาหารอะไรอย่างนี้ก็กลิ่นจะไม่ออกมา อันนี้คือครัว นะคะ ครัวก็จะมี ขนาดกว้างสองเมตรนะคะ แล้วก็ลึกสี่เมตร อันนี้จะเป็นหน้าต่างที่ เปิดระบายอากาศได้เวลาทำอาหารค่ะ อันนี้นะคะ เตาแก๊สอะไรพวกนี้วางได้แล้วแต่ลูกค้า ตัวนี้เคาน์เตอร์ อันนี้เราทำแล้วก็จะมีบานเก็บของไว้เพื่อความเรียบร้อย อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ใหญ่อยู่ นะคะ น่ารักค่ะ แล้วก็จุของได้เต็มที่นะคะ ฟังก์ชันนี้ใช้วางของได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมี ด้านหลังก็จะมีออกหลังบ้านได้อีก อย่างที่บอกนี่ค่ะ ก็จะมีระเบียง แล้วก็ลงไปด้านหลังบ้าน นี่ด้านละ ด้านหลังบ้านก็ยังมีต้นไม้เยอะ ต้นไม้สูงใหญ่ค่ะ หลังนี้คือพื้นที่ใช้สอยนี่ เยอะมากนะคะ ถ้าดูจากที่ตามแปลนแล้วนะคะ มดแนะนำว่าลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยที่มดเจอก็คือลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างถูกจำกัดด้วยต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่นะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถที่จะ มาบริษัทแล้วก็มาให้ช่วยกันออกแบบได้ บ้านไม่จำเป็นจะต้องเป็นสี่เหลี่ยม หรือเป็นทรงยาว มันสามารถที่จะเป็นตัว L ตัว S อะไรอย่างนี้ได้ คือมาออกแบบที่บริษัทได้ค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะ มดพามาดูก็คือลูกค้าเนี่ยได้เข้าอยู่จริงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอคุยกับคุณพี่นิดนึงสวัสดีค่ะ อ่า ขออนุญาตนะคะ อันนี้คุณพี่ พี่ตุ่มนะคะ คุณพี่ตุ่มนะคะ เข้าอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่
ก็สบายดีค่ะ
ค่ะ ได้ มีเวลาช่วงบ่ายเนี่ยค่ะ แดดเข้ามาเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ร้อนหรือยังไงบ้าง
ก็ ก็ร้อนนะคะ ร้อนอยู่แต่ว่าก็ใช้ผ้าม่านเนี่ยแหละ
อืม อ๋อ
ช่วยลดความร้อน
ค่ะ แต่ว่านั่งอยู่นี่ลมมานะคะพี่
ลมเนี่ยค่ะ มีลม
ลม ลมเย็น
ค่ะ
ทีนี้ตำแหน่งบ้านเนี่ยค่ะ ก็สำคัญในเรื่องของทิศทางลมนะคะ แล้วก็ทิศของแดดที่จะเข้ามานะคะ
ค่ะ
ช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะรับแดดเต็มๆ
ค่ะ
เพื่อที่เราจะตากผ้าด้านหลังบ้านเนาะ แล้วก็บ่ายๆก็จะจะร่มๆ
ร่ม
ร่มๆนะคะ กลางคืนนี่เปิดไฟเป็นยังไงบ้างคะสวยไหม
ๆก็สวย
ก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ตุ่มมากนะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้ามีอะไรก็เรียกได้ เพราะว่าเรารับประกันโครงสร้าง ห้า ปี แล้วก็รับประกันบ้านอีก หนึ่ง ปีนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งได้ตลอดค่ะพี่ตุ่มค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็คลิปนี้นะคะ ก็มดก็จะจบตรงนี้นะคะ ในส่วนลูกค้าที่สนใจจะให้เราออกแบบบ้านนะคะ ก็ชมได้ที่บริษัทมาริษาแลนด์นะคะ ก็ฝากคลิปนะคะ อันนี้ไว้ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่มาริษาแลนด์ แล้วก็เพจ ที เอ็ม บ้านน็อคดาวน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ